ายก็มาลันเจ็ดเก้าหาก็มาพัดขันลงมาเป็นสายหักไปสนใจเชิญ
เปิดเอาลงเฟซไปใจแล้ว
ไป
ก็
หากว่ามือเฮาดีแต่งเข้าไปประเดี๋ยวได้สตางค์
ตีกันแล้วข้อความมันจะมีตีโพสต์มันก็ เข้าไปตีวิดีโอ แล้วก็เบ้าหาแล้วก็โพสต์เลย
ลูบไปได้ปีลูบไปอีกทีได้ป้าลูบไปละก็ลงมาเจอของเลยหาได้หัวทันทีเพราะมันน่ะเป็นไพ่ครบสอง
มันมีเสียงหน่อย กำไป มันมีเสียงเหรอ
เขามองหาแท่นหาตีโชคของเฮามีช้ำมาเรือตีตัวเดียวไผบ่ข้องเกี่ยวกับมัน
ถ้าไปลงเฟซมันมีเสียง
เพราะมันอยู่ที่เฮาแบ่งร้อยนั่นเล่าเจ้ามือย้ายมาหา
ห้องดังๆกะ
พอถึง
เอ้ยเอาขนมมากิน
คราวเสียลูกและเมียที่อยู่ทั้งบ้านจะทำฉันใดกันเตือนทางบ้านก็จกเอามาช้ำเมียละมาแปลงนางอสายคอแล้วก็เปียเอามาให้เศร้าโศกาน้ำตาหลั่งนองก็ปอเชื่อพอท้องและจกห้าสตางค์จกที่ไหนตั้งใดก็ปอเชื่อชิบหายสัมบมีชะตา
เนี่ยแล้วมันบันทึกจะแน่นะ
ถอดเอาแว่นตา
เออบัจบเตี่ยบัจบเตี่ย
บันทึกไปแล้ว
นาฬิกาเข้าใส่
ถ้าถ้าถ้าบอกบันทึกก็กดซ้ำยังกดถ่าย
จำนำกันเอาไป
บ่ถ้ามันถ่ายเสร็จแล้วอีไหน
อยากได้เงินนั้นคืนมา
อืม
ถ้าถ่ายเสร็จแล้ว
บอกไว้แล้วก็หายไปหมด
กด กด
อ๋อ
ขายรถแล้วก็ยังปากกา
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังให้ก่อนถ้าถ้าแกห้องจบก็จบ
ขายให้ขายนาตัวของข้าเล่นการพนันอยากได้เงินนั้นคืนมา
เออเดี๋ยวถ้าแกห้องจบก็จบ โอเค
เพราะอีตุนนั่นสิตุยแท่นตุยตีกินให้กินนา
ไปเก็บกันละหลายกัน